สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะเป็นการขอแก้มือของนักชกกุนขแมร์นั่นก็คือชอปือ หลังจากที่ไฟต์ก่อนหน้านี้ครับโดนแสนศักดิ์เงินหรือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ เสียบเข่าลงไปนอนอ้าซ่าแพ้น็อกลงมาครับ ติดตามรับชมกันครับมวยคู่คาใจจะจบแบบคาอะไรโปรดติดตาม และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนะครับศึกมวยเขมรจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ปีนี้เองครับ ก็เรียกว่าผ่านมาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับ นั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับ หรือชื่อที่ชกในกัมพูชานั่นก็คือแสนศักดิ์เงินครับเจอกับชอปือนักชกกัมพูชาเป็นไฟท์ที่สองนะครับ คู่นี้ต่อยในกติกามวยเขมรพิกัด หกสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ น้ำเงินคือแสนศักดิ์เงินครับ หรือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับ อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชอปือนักชกกัมพูชาครับ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากันนะครับ มาถ้าดูเหลี่ยมนี้มุมนี้นี่อาจจะเห็นแสนศักดิ์เงินนี่ดูลอยกว่านะครับ ขยับเข้าหาครับ คู่นี้ชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนครับ เพื่อดู ผลการชกในไฟต์ก่อนหน้านี้ได้เลยครับ ว่าจบแบบไหนครับ คลิกดูได้เลยนะครับ ข้างบนครับ เดินเข้าหาครับ แสนศักดิ์เงินนักชกไทย หรือซ้ายมงคลครับแหมเราจะเรียกชื่อที่ถนัดและคุ้นหู มากกว่าอย่างซ้ายมงคลนะครับ ซ้ายมงคลนี้เคยชกใน ช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น ดาราหน้าตู้ของช่องเจ็ดสีเลยนะครับ จับในล็อกโอ้โหจังหวะนี้ครับศอกซ้ายชอปือไม่สนครับยังเดินครับโอ้ยมีคุณมีศอกผมมีเหมือนกัน ยังเดินเข้าหาครับแสนศักดิ์เงินโอ้โหมีศอกดักด้วยครับชอปือ กรรมการว่าไงครับ กรรมการ อ๋อนี่นี่เอง เรียกว่า แถบกาวครับพันนวมนี่มัน หลุดออกครับ เริ่มเกมกันใหม่ครับตัดมาที่ยกที่สองนะครับ วันนี้ชกกัน ในกำหนดห้ายกนะครับ เดินเข้าหาครับ แสนศักดิ์เงิน ขยับ ยังไม่มีจังหวะจะเดินเข้าไปทำแบบถนัดถนีนะครับ ต่อปืนนี่กะสูงครับ ถีบครับพยายามจะเน้นไม่ให้แสนศักดิ์เงินเข้าใกล้ครับ นี่ครับถีบแล้วครับ สามสี่ ดอกติดกันแล้วครับนี่ครับถีบอีกทีโอ้โหจังหวะนี้ครับสวนด้วยแข้งซ้าย ชอปือพยายามสาดแข้งสวนเหมือนกันครับทีบแลกถีบกันอยู่ครับตอนนี้ ขยับเข้าหาชอปือขวางอุ้ยขวางแม่ไม่ให้ขวางครับ ออกแล้วก็ต่อยหนึ่งสองครับซ้ายไปหนึ่งทีครับ ซ้ายมงคล ถีบครับชอปือ พยายามจะเน้นเกมวงนอกครับชอปือวงในแกอาจจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ครับ เตะล่างเป็นทีครับทีบชอปือทีบ ยังมีจังหวะเข้าทำได้ไม่ไม่ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับ เดินเข้าหาครับแสนศักดิ์เงิน ค่อยๆขยับถีบครับแหมมีลูกถีบ ใช้ตีนขวาหน้าถีบสกัดตลอดนะครับสำหรับชอปือครับซ้ายก็มีครับต่อยหนึ่งสอง เดินเข้าหาครับขยับ ชอปือนี่ไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้ เน้นจังหวะอุ้ยจังหวะนี้ครับศอกซ้ายของซ้ายมงคลอ่ะมีศอกเหมือนกันครับคุณมีผมมีครับ อ่าชอปือก็มีศอกซ้ายเหมือนกัน เกี่ยวแล้วโยนด้วยแข้งขวาแข้งซ้ายครับ เดินครับชอปือแม่เหมือนจะเดือด ขึ้นมาหน่อยนะครับตอนนี้ชอปือ แม่เดินก็เดินไม่เต็มที่เกี่ยวเกี่ยวแล้วต่อยมาซ้ายซ้ายอีกทีครับโอ้ยังโดนไม่เต็มที่ครับ มีเข่ากันครับเอาเข่าคืนเข่าแล้วศอก ชอปือเดินครับเดินเข้ามากระโดนทีบอีก วันนี้สาดซ้ายพร้อมแข้งพร้อมหมัดซ้ายครับ มีศอกขวา ชอปือเดินไล่ครับตอนนี้เดินไล่ครับเหมือนเหมือนจะเริ่มเดือดเหมือนกันครับชอปือ ปลายยกที่สองครับอ่าตัดมาที่ยกที่สามนะครับ เจาะล่างหนึ่งทีครับซ้ายมงคลขวางขวางเกี่ยวแล้วเสียบแม่ขวางขวางหน้าขวางว่าขวางจะเสียบไม่ได้เสียบครับกรรมการเข้าไปแยกก่อนครับ ชอปือเดินครับ ปลายยกที่แล้วก็เดินครับมาขึ้นยกที่สามนี่ก็เดินเหมือนกันชอปือ เดินให้พี่น้องชาวกุนขแมร์ได้ดูครับ ขยับเดินเข้าหาโดนต่อยตามตัว มีต่อยตามตัวเหมือนกันครับทางด้านชอปือ ต่อยตัดลำตัวแล้วขึ้นบนครับสำหรับซ้ายมงคลนี่ครับฟันศอกจับในเกี่ยวเกี่ยวแล้วฟันเลยครับโอ้โห นี่ครับมีศอกเหมือนกันครับชอปือครับแม่ต่างคนต่างก็เริ่มเอาเรียกว่าของมีคมมา มาแลกกันแล้วนะครับตอนนี้ ชอปือเดินครับเดินแล้วก็แทกยับไปหนึ่งที อุ้ยจังหวะนี้ครับโดนแข้งขวาหน้าของซ้ายมงคลครับจับในต่อยแล้วติดเชือกครับอ่ะ ติดเชือกแล้วมันยังไงต่อกรรมการแงะออกมาครับแม่ติดเชือกมันตีไม่ถนัดเอาลุยกันใหม่ สายมงคลเริ่มเดินบ้างแล้วครับตอนนี้เดินแล้วต่อยหนึ่งสอง ตัดซ้ายอ่ะมีคืนหมัดเหมือนกันครับชอปือมีคืนหมัดครับนี่ชอปือแม่คุณให้คุณเตะอย่างเดียวได้ไง ต่อยตามลำตัวครับ จังหวะนี้แม่วิดีโอสะดุดนิดหน่อยครับต้องขออภัย ขยับเข้าหาครับซ้ายโหมาทั้งแข้งทั้งหมัดเลยครับสำหรับซ้ายมงคล อย่างชื่อเดิมของแกครับซ้ายมงคลครับแม่ก็ตามนี้นะครับซ้ายแล้วก็โยนเข่าขวาโยนเข่าซ้ายซ้ายทีครับ จับในโอ้แทงอีกทีครับเอาเอาเริ่มตัวงอครับเริ่มตัวงอครับทำท่าเอาจะถอดหัวจะถอดหัวแล้วโดนเข่าอีกแล้วเอาโดนอีกที โอ้โดนเข่าแล้วทำท่าจะถอดหัวครับสำหรับชอบโอ้โหโดนศอกเสียบดอกนี้ แม่งอเป็นปอกุ้งเผาเลยครับตอนนี้แม่ไม่ทราบว่าร้านปอกุ้งเผายังอยู่ครับตอนนี้โอ้พยายามจะดักด้วยศอกครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วเสียบเสียบ นี่ครับนี่ครับคออยู่ไหนคออยู่ไหนหัวอยู่ไหน โอ้ชอปือทำท่าไม่ดีครับแม่จะจบแบบไฟที่แล้วหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับพยายามจะสวนด้วยศอกครับนี่ครับโดนกึ่งแข้งกึ่งเข่าโอ้โดนเสียบเสียบอีกทีครับเสียบอีกทีครับโอ้โห คารวะฮ่องเต้เลยครับสำหรับชอปือโดนไปแล้วครับหนึ่งนับในช่วงปลายยกที่สามครับ กรรมการนับครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับนี่ครับพยายามดักด้วยศอกคออยู่ไหนคออยู่ไหนโดนนี่ครับกึ่งแข้งกึ่งเข่า ของแล้วเสียบครับ หนึ่งดอกสองดอกครับดอกที่สามครับนี่ครับโอ้โหลูดลงไปคารวะฮ่องเต้เลยครับเกาะขาร้องขอชีวิตเลยครับสำหรับชอปือตัดมาที่ยกที่สี่ครับ ปลายยกนี้ทางด้านของชอปือทำท่าจะเอาชีวิตไม่รอดครับแต่มันพอดีปลายยกพอดีครับ ใส่น้ำค่ะแล้วสำหรับชอปือก็แหมกระปี้กระเป๋าขึ้นมาบ้างเล็กน้อยครับ ขวางขวางคล้องตีครับ สายมงคลแหม คล้องขวางขวางแหมพยายามจะ เสียบเข่าไม่โดนครับโดนทางด้านของชอปือนี่สวนด้วยหมัดหนึ่งสอง เลยก็หาครับอุ้ยมีศอกมันครับชอปือ ต้องเน้นด้วยศอกครับต้องเน้นของมีคมครับเผื่อจะเปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับสำหรับชอปือ โดนแข้งขวาของสายมงคลไปแล้วครับ สายมงคลแหมไม่รีบครับขยับเข้าหาเสียบของแล้วไงต่อ อ่ะจะเสียบแหมต้องต้องเสียบแบบถนัดถนีนะครับกรรมการเข้ามาแยกครับ อ่าลุยใหม่ สายมงคลครับเดินแล้วครับเดินเต็มเครื่องเต็มกำลังแล้วครับตอนนี้สาดซ้ายสองดอกซ้อน เดินเข้าหาขยับเสียบเข่าขวาโอ้ยมีงอครับบิดบิดแล้วเสียบเนี่ยครับดอกซ้ายเอ้านอนอ้าซ่าไปแล้วครับชอปือ โอ้ฟันยางครับปากครับเอาหมุนหมุนกิ้งหนึ่งรอบครับ โอ้กรรมการ ว่าไงครับ เดี๋ยวดูเกมการชกครับดูภาพช้านี่ครับเสียบด้วยเข่าซ้ายก่อนครับแล้วงอครับงอเสร็จปุ๊บขวาคล้องคล้องแล้วบิดบิดแล้วนี่ครับโอ้โห เข่าซ้ายครับงัดเข้าหน้าของชอปือครับช้อนหน้าไปเลยครับ โอ้ช้อนหน้าแกงด้วยเข่าครับดอกนี้บิดครับนี่ครับบิดเหลี่ยมครับ ก็ไม่ฟาวนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่กลางอากาศอยู่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นักชกไทยของเราครับ ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับ หรือชื่อที่ใช้ชกในกัมพูชาครับ นั่นก็คือแสนศักดิ์เงินครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกชอปือในยกที่สี่ครับ ย้ำแค้นไปได้แบบสวยงามครับ และถ้าใครสนใจอยากจะดูไฟต์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คลิกด้านบนครับ คลิกลิงก์ดูไฟต์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับชอปือกับซ้ายมงคลนะครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับ ทางช่องเรายังมีมวยดีๆ สนุกๆ อีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ